ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะแก้มยุ้ยนะคะจากเพจภู่หลาน สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาตอบคำถามเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่ถามเข้ามาว่าอยากจะท้องแล้วมีคนแนะนำให้กินน้ำมะกรูดคุณยุ้ยคิดเห็นว่าเป็นยังไงบ้างน้ำมะกรูดสามารถช่วยให้ท้องได้ไหมควรทานไหมหรือไม่ควรทานนะคะก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนนะคะว่าตรงนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวที่นำมาแชร์นะคะ อาจจะไม่ต้องทำตามหรืออาจจะทำตามก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของคนที่ฟังนะคะก็อยากจะแบ่งคนที่มีปัญหาเรื่องของการท้องยากเนี่ยออกเป็นสองกรณีด้วยกันนะคะกรณีที่หนึ่งคือคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของมดลูกนะคะกรณีที่สองคือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกนะคะกรณีที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องของมดลูกหมายความว่าไม่ได้มีอาการปวดประจำเดือนนะคะ ไม่ได้มีเรื่องของประจำเดือนมาผิดปกตินะคะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของเนื้องอกมีซีสต์มีอะไรพวกนี้นะคะมาช้าแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของมดลูกใดๆทั้งสิ้นนะคะอาจจะมดลูกแค่ไม่พร้อมเฉยๆนะคะอย่างเช่นอาอาจจะตกไข่น้อยนะคะไข่ไม่สมบูรณ์นะคะหรือบางคนที่แบบว่าชอบออกกำลังกายเยอะออกกำลังกายหนักเกินไปเลยมีผลทำให้ประจำเดือนเคลื่อนหรือมาช้านะคะรอบเดือนแบบยาวขึ้นสี่สิบวันห้าสิบวันเงี้ยทำให้นับวันตกไข่พลาดได้นะคะปัจจัยอื่นๆนะคะที่ ชอบกินของเผ็ดพริกพวกยำพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกหมักดองนะคะมันก็จะมีผลทำให้มดลูกอ่ะเกิดความร้อนนะคะโอกาสในการตั้งครรภ์เนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะคะเพราะว่ามดลูกยังไม่สมดุลนะคะหรือคนที่แบบว่าชอบทานพวกอาหารเสริมเยอะๆนะคะอย่างเช่นพวกโปรตีนคอลลาเจนวิตามินซีวิตามินนู่นวิตามินนี่เนี่ยเกิดการทานเยอะเกินไปเนี่ยมันมีผลทำให้มดลูกคุณร้อนเช่นกันนะคะมดลูกร้อนก็ไม่เหมาะที่จะตั้งครรภ์นะคะเพราะว่ากินอาหารเสริมเยอะเกินไปเกินพอดีนะคะอย่างโปรตีนอย่างเงี้ยสารสกัดโปรตีนอย่างเงี้ยเพิ่มความร้อนให้กับร่างกายมดลูกมันก็จะร้อนโอกาสที่จะติดลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะคะยาพวกยาลดน้ำหนักนะคะยาลดน้ำหนักเช่นกัน อาหารเสริมทุกอย่างที่เป็นยาลดน้ำหนักเนี่ยส่วนมากนะคะฤทธิ์ยาลดยาของมันเนี่ยจะเป็นทางทางร้อนนะคะอย่างเช่นส้มแขกพวกมะขามป้อมนะคะในส่วนของยาสมุนไพรหรือว่าสมุนไพรลดน้ำหนักเนี่ยมันมีฤทธิ์ทางยาคือยาร้อนแล้วก็ ยาเปรี้ยวนะคะในการขับพิษขับของเสียเนี่ย อาจจะไปขับมดลูกของคุณขับฤดูเก่าพวกประจำเดือนเก่าพวกอะไรเงี้ยอาจคุณอาจจะท้องอยู่มันก็เลยหลุดออกไปนะคะก็เลยแบบว่าไม่ติดนะคะหรืออีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่ทำให้ติดลูกยากแต่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องมดลูกคือพฤติกรรมการดื่มน้ำนะคะการดื่มน้ำไม่ค่อยชอบดื่มน้ำธรรมดาชอบกินน้ำเย็นเยอะนะคะก็ทำให้ติดลูกยากเช่นกันเพราะว่า มดลูกอะมันจะมีปัญหานะคะถ้าคนที่ชอบดื่มน้ำเยอะๆเย็นๆบ่อยๆยิ่งช่วงมีประจำเดือนมันก็ทำให้พวกประจำเดือนเก่านะคะมันไม่สามารถขับออกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ออกได้เต็มที่นะคะ บางทีอ่ะมันทำให้ผนังมดลูกคุณหนาแล้วทำให้การฝังตัวของไข่ในมดลูกของคุณอ่ะมันฝังเข้าฝังไม่ได้ก็ทำให้ลูกคุณติดยากเช่นกันนะคะจากที่พูดมาตรงนี้นะคะมันเป็นพฤติกรรมหรือว่าปัจจัยภายนอกทั้งหมดนะคะที่ทำให้คุณติดลูกยากแต่ไม่ได้เกิดจากปัญหามดลูกของคุณที่มันมีพิษสะสมแต่มันเกิดจากพฤติกรรมถ้ามีลักษณะพฤติกรรมเหล่านี้ควรทำไงแก้ที่พฤติกรรมนะคะมดลูกร้อนที่เกิดตรงนี้นะคะเกิดจากมดลูกมันมีปัญหาไม่สมดุลนะคะถามว่าในกรณีแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่ามดลูกไม่สมดุลเกิดพิษร้อนจัดแบบนี้ กินพวกน้ำมะกรูดได้ไหม ถามแบบนี้ทานได้ในเคสแบบนี้ทานได้นะคะถ้ามดลูกคุณสะอาดไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่อยากจะปรับสมดุลจากมดลูกมันร้อนให้เป็นเย็นเนี่ยสามารถทานน้ำมะกรูดได้เพราะน้ำมะกรูด ฤทธิ์ทางยานะคะเป็นยาเย็นคนที่ทาน น้ำมะกรูดแล้วติดลูกได้ง่ายเนี่ยเพราะว่าสมดุลของมดลูกมันเหมาะต่อการเจริญเติบโตของตัวอ่อนนะคะมดลูกที่มันร้อนด้วยยาคุณกินยามาเยอะมดลูกที่มันร้อนด้วยการกินอาหารเสริมสมุนไพรลดน้ำหนักเยอะเวลาใช้น้ำมะกรูดปรับเข้าไปเนี่ยมดลูกมันจะเย็นขึ้นนะคะอุณหภูมิมันจะเหมาะนะคะโอกาสติดหรือสิ่งมีชีวิตสามารถอยู่ได้นะมดลูกที่สมดุลแบบนี้แบบนี้ในกรณีแบบนี้นะคะแบบคนทั่วไปทานได้อันนี้แนะนำให้ทานได้เลยนะคะส่วนในเรื่องของน้ำมะกรูดไม่มีปัญหาสามารถทานได้แต่นะคะต้องมีแต่ด้วยแต่ในกรณีเคสที่สอง ในกรณีเคสที่สองเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องของมดลูกนะคะหนึ่งประจำเดือนเคลื่อน สองสาม เดือนมาทีประจำเดือนมาผิดปกติฮอร์โมนผิดปกติสองนะคะ ปวดท้องเมนนะคะตลอดปวดท้องอย่างรุนแรงแบบทุกเดือน สามมีซิสมีเนื้องอกมีพังผืดนะคะแบบนี้แสดงว่าภายในมดลูกของคุณมีปัญหาในเคสแบบนี้ยุ้ยจะไม่ให้ทานน้ำมะกรูดฟังดีๆนะคะ ไม่ให้ทานน้ำมะกรูดเพราะว่าอะไร เพราะในเคสแบบนี้นะคะการทานน้ำมะกรูดคือยาเย็นน้ำมะกรูดฤทธิ์ยาคือยาเย็น ในมดลูกของคุณนะคะ ถ้าพูดกันง่ายๆยุ้ยขอใช้คำแบบตรงๆเลยมดลูกคุณสกปรกหมักหมมไปด้วยประจำเดือนเก่าพวกซีดพวกของเสียแต่ถ้าคุณใช้น้ำมะกรูด ที่มียาเย็นเข้าไปเหมือนคุณกินน้ำแข็งฤทธิ์ยาของมันเนี่ยจะเข้าไปในมดลูกพอมันไปเจอกับพวกประจำเดือนเก่าพวกซีดอะไรอย่างเงี้ย ยาเย็นนะคะมันจะรัดของพวกเนี่ยให้มันเป็นก้อนแล้วมันหนืดแล้วมันแข็งแล้วเหนียวยิ่งทำให้ประจำเดือนเก่าซีสของคุณน่ะเป็นก้อนเหนียวหนืดติดหนึบอยู่ในมดลูกยิ่งทำให้มดลูกคุณหนาคุณแน่นหมักหมมไปอีกฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคนมีปัญหามดลูกยังไม่ให้กินน้ำมะกรูดเข้าใจตรงกันนะบางคนกินน้ำมะกรูดไปแล้วแต่มีปัญหามดลูกแบบนี้ยิ่งทำให้มันไม่ติดนะคะ ในเคสแบบนี้ยุ้ยถือว่า คนที่มีปัญหาเรื่องของมดลูกเนี่ยยุ้ยจะไม่ให้กินอะไรที่มีฤทธิ์ยาเย็นทั้งหมดเลยหมายความว่าอะไรฤทธิ์ยาเย็นคือพวกอาหารฤทธิ์เย็นที่มันทำให้ก้อนเลือดคุณแข็งคุณหนืดนะคะคุณเหนียวอย่างเช่น ไม่ให้ทานตอนที่มีประจำเดือนนะไม่ใช่ว่าไม่ให้ทานเลยไม่ไม่ใช่นะคะคือทานได้เวลาปกติแต่ช่วงที่คนที่มีปัญหาเรื่องของมดลูกแบบเนี้ยหนึ่งนะคะช่วงมีประจำเดือนห้ามกินน้ำมะพร้าวนะคะห้ามกินน้ำมะพร้าวเพราะว่าน้ำมะพร้าวเป็นยาเย็นเวลากินแล้วปุ๊บเนี่ยเลือดมันจะหยุดแล้วทำให้เลือดเก่าอ่ะมันไม่ถ่ายออกนะคะเลือดมันจะหนาฝังอยู่สองไม่ให้กินพวกแตงโม แตงกวานะคะเป็นยาเย็นผลไม้ฤทธิ์เย็นทั้งหลายงดทานนะคะหรือพวกน้ำมะกรูดน้ำใบเตยน้ำเก๊กฮวยน้ำใบบัวบกอะไรอะไรที่มันเป็นยาฤทธิ์เย็นอ่ะหรืออาหารฤทธิ์เย็นทุกอย่างพวกผักบุ้งผักกาดอะไรพวกเนี้ยยาเย็นทุกอย่างเวลาเข้าไปในตัวของคนช่วงมีประจำเดือนมันจะน็อกไว้ทำให้เลือดคุณมันแข็งมันขับไม่ออกนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ย ยุ้ยจะ ใช้วิธีการปรับธาตุนะคะปรับสมดุลของตัวให้มดลูกมันสะอาดอย่างเดียวนะคะถ้าในกรณีแบบนี้ไม่สามารถใช้น้ำมะกรูดได้ต้องใช้กระทุ้งพิษนะคะใช้วิธีการถ่ายพิษถ่ายของเสียหรือกระทุ้งของเสียที่มันอยู่ใน มดลูกของคุณให้สะอาดนั่นหมายความว่ายุ้ยจะใช้วิธีการรักษา โดยใช้สูตรของภู่หลานเท่านั้นในเคสแบบนี้นะคะก็ไม่ให้กินเลยไม่กินน้ำมะกรูดนะคะไม่ให้กินแต่ถ้าถามว่ากิน ดีไหมก็ไม่อยากให้กินเพราะว่าคุณมีปัญหามดลูกอ่ะไม่อยากให้กินดีที่สุดนะคะก็นานๆทีอาทิตย์นึงกินครั้งแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าบางคนอยากได้ลูกแต่กินน้ำมะกรูดทุกวันอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะในกรณีคนมีปัญหามดลูกนะคะวิธีการรักษาของยุ้ยนะคะอย่างสองเคสเนี่ยถ้าเคสธรรมดาน่ะสามารถกินน้ำมะกรูดได้แล้วก็กินภู่หลานได้ด้วยไม่เป็นไรแต่ถ้าคนที่เป็นเป็นหนักๆน้ำมะกรูดงดแต่ใช้ภู่หลานในการถ่ายพิษถ่ายของเสียในมดลูกอย่างเดียวนะคะ การใช้ภู่หลานเข้าไปเนี่ยคือสูตรของยุ้ยเนี่ยมันเป็นการปรับนะคะปรับระบบร่างกายให้อยู่ในสภาวะสมดุลร้อนเย็นเท่ากันแล้วถ่ายพิษในมดลูกออกพิษในมดลูกเนี่ยไม่ได้หมายถึงพวกพิษสารพิษนะคะไม่ใช่แบบนั้นพิษในมดลูกนี่ยุ้ยหมายถึงว่าทับศัพท์นะคะมันก็พวกประจำเดือนเก่าสะสมพวกหนองนะคะพวกฝีพวกน้ำเหลืองเสียตกค้างนะคะน้ำคาวปลาเก่าหลังคลอดนะคะอะไรก็ตามอ่ะที่มันทำให้มดลูกคนมีปัญหาหรือว่าติดลูกยากเนี่ยทับถมกันเนี่ยเวลาไข่นะคะมันผสมกับอสุจิใช่ไหมเวลามันฟักเอ่อมันผสมกันแล้วอะโอกาสที่ จะเข้าไปฝังตัวในมดลูกอย่างเงี้ยมันก็โอกาสติดแต่ถ้าคนที่มีมีปัญหาเรื่องมดลูกมดลูกหนาด้วยของเสียพวกเนี้ยมันก็จะฝังตัวอยู่แค่นอกมดลูกอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะไปฝังที่เนื้องอกไปฝังที่ซีสของคุณเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของการการแท้งไงเพราะว่ามันอยู่นอกมดลูกนะคะนะคะถ้ามดลูกคุณพร้อมนะคะทำไงก็ได้ให้มดลูกคุณพร้อมคุณสะอาดไม่มีของเสียเดี๋ยวลูกมาเองนะคะถ้ามีอะไรตรงกับวันตกไข่ ถึงเวลาเดี๋ยวน้องมาเองรอพร้อมนะคะก็แนะนำให้ทานทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะถ้าเวลาทานของภู่หลานนะคะไม่ได้กินเฉพาะผู้หญิงอย่างเดียว บางทีอ่ะผู้หญิงพร้อมมดลูกพร้อมทุกอย่างแต่ผู้ชายอ่ะมีโรคประจำตัวเยอะนะคะไม่แข็งแรงน้ำเชื้ออ่อนอย่างเงี้ยมันก็ มันไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับผู้หญิงอย่างเดียวนะผู้ชายก็เกี่ยวด้วยก็กินด้วยกันได้นะคะก็ แบ่งกันทานนะคะก็ซองหนึ่งกินได้ สามสี่ คนนะคะกินได้ทั้งครอบครัวนะคะกินคนละแก้วก็ได้นะคะแล้วก็ให้นับวันตกไข่ด้วยนะคะรอบเดือนวันตกไข่ให้นับให้เป็น วิธีการนับวันตกไข่นับไงลองไปดูหาดูใน Google นะคะเขาจะมีวิธีการสอนอยู่วิธีการนับวันตกไข่ก็สมมุติเป็นเมนวันที่หนึ่งอย่างเงี้ยคุณก็นับไปอีกสิบสี่วันนะคะก็ประจำเดือนจำเออไม่ใช่วันตกไข่ก็จะมาประมาณวันที่สิบสี่ สิบห้าเนี่ยคุณก็มีอะไรแบบเว้นวันเลยก็ได้นะช่วงนั้นนะคะอันนี้สำหรับคนที่แบบรอบเดือนปกติก็ใช้วิธีการนับวันตกไข่ดูนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีคนถามว่ากินภู่หลานแล้วเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมเกี่ยวกับลูกเนี่ยยุ้ยขอบอกตามตรงนะยุ้ยขายของภู่หลานเนี่ยยุ้ยไม่การันตีเรื่องการมีลูกนะคะถือว่ามันมาเป็นแบบของแถมนะคะของแถมจากการที่มดลูกคุณดีมดลูกคุณสะอาดร่างกายคุณแข็งแรงร่างกายคุณพร้อม ได้น้องแบบเป็นของแถมมาเองแบบนี้มากกว่ายุ้ยไม่การันตีนะคะเพราะของแบบนี้อยู่ที่ร่างกายส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะคะบางคนเขากินเดือนแรกเขาติดเลยก็มีบางคนกินนานกว่าจะพร้อมอย่างเงี้ยเป็นปีกว่าติดก็มีอย่างนี้นะคะ อย่าคาดหวังว่าทุกคนจะเห็นผลภายในสองเดือนสามเดือนที่กินบางคนสี่เดือนยังไม่ติดเลยไปติดหนุนปีกว่าอย่างนี้ก็มีฉะนั้นแล้วเนี่ยยุ้ยไม่การันตีนะคะถ้าอยากกินต้องเข้าใจทำความเข้าใจนะจุดๆนี้นะเราไม่ได้โกหกว่า กินแล้วต้องมีลูกนะคะเราไม่ได้ขายของแบบว่าแล้วคุณยุ้ยขายของตามความจริงไม่ได้ present ว่าคุณต้องเห็นผลทุกคนแล้วคนชอบมาถามว่าเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมการันตีรับรองได้ไหมอย่างเงี้ยมันไม่สามารถพูดได้นะบอกเลยว่ามันไม่สามารถพูดได้แล้วยุ้ยขายของแบบนี้นะคะตั้งแต่แรกอยู่แล้วยุ้ยชัดเจนอยู่แล้วว่าถ้าคุณเลือกที่จะทานอ่ะคุณต้องศึกษาเองแล้วมั่นใจในสินค้าจริงๆมันไม่ใช่แค่บอกว่าเฮ้ยหนึ่งเดือนสองเดือนมันจะติดอย่างบางคนเขาติดนะมันก็ติดเร็วไงแต่บางคนแบบไม่พร้อมมันต้องใช้เวลาอย่างเงี้ยคุณต้องเข้าใจนะคะคุณอาจจะกินแล้วไม่มีก็ได้อย่างเงี้ยคุณต้องเผื่อใจไว้นิดนึงนะคะอย่าไปแบบอุ้ยกินแล้วไม่เห็นผลเดือนแรกแล้วมันด่ายุ้ยบอกว่าไม่เห็นเห็นผลเลยกินมาตั้ง สองสาม เดือนก็ไม่ติดแสดงว่า คุณไม่ฟังคลิปเรา คุณไม่เข้าใจในสินค้าเรา แล้วคุณไม่เข้าใจพยายามทำความเข้าใจว่าตัวของคุณเองอ่ะมันไม่พร้อมหรือมันไม่ติดเพราะอะไร เพราะผัวคุณไม่ได้อยู่ที่บ้านหรือเปล่า หรือว่าผัวคุณอ่ะไม่ทำการบ้านหรือเปล่าอย่างเงี้ย เออ มันต้องจุดจุดนี้คุณต้องเข้าใจด้วยนะคะ คุณต้องดูว่าคุณพลาดนะตรงไหน สามีคุณไม่อยู่บ้านหรือเปล่า มาหาคุณเดือนละครั้งสองครั้งเงี้ย มันไม่ตรงกันตกไข่อ่ะ ถามซักไปซักมาสามีมาหาเดือนแค่ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย มันจะไปตก มันจะไปติดได้ยังไง มันไม่ตรงวันตกไข่นะคะ ก็ต้องดูเหตุผลด้วยมันเพราะอะไร หรือว่า เฮ้ยเราพร้อม สามีไม่พร้อมหรือเปล่า หรือสามีพร้อมแต่เราไม่พร้อมหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ ต้องเข้าใจต้องทำความเข้าใจ เพราะยุ้ยไม่การันตีเรื่องของการเห็นผลนะคะ เห็นผลไม่เห็นผลไม่รู้ แต่ว่าเรื่องของปวดประจำเดือนนะคะ เนื้องอกพวกซีสต์พวกอะไรอย่างเงี้ย คือก็มีเคสเยอะนะคะ คือแบบลูกค้าทานเยอะ รีวิวก็เยอะนะคะ คุณไปศึกษาไปอ่านรีวิวก่อนใน Facebook ส่วนตัวของยุ้ยนะคะยุ้ยจะโพสต์รีวิวไว้นะคะ ที่เฟซแก้มยุ้ยภู่หลานนะคะ ส่วน YouTube นะคะ เกี่ยวกับข้อมูลของสินค้าหรือการให้ความรู้ต่างๆนะคะ จะอยู่ใน YouTube ช่องหมอยุ้ยภู่หลานรีวิวนะคะ จะมีรีวิวการทานอยู่เรื่องความรู้การให้ความรู้ทางแพทย์แผนไทยต่างๆ อยู่ลองเข้าไปศึกษาก่อนนะคะ ยุ้ยอยากจะให้คุณนะศึกษาดีๆว่าสินค้านี้ทำงานยังไง เห็นผลยังไงกินได้ต่อเนื่องระยะยาวแค่ไหนต้องไปฟังเอง เพราะว่ายุ้ยไม่สามารถบังคับให้ใครจะมาซื้อ เพราะคนที่ซื้อของยุ้ยเขาเขาฟังเองแล้วตัดสินใจที่จะมาติดต่อเองทานเองนะคะ ก็ขอย้ำทุกคลิปนะคะว่าภู่หลานนะคะของยุ้ยเนี่ยมันเป็นแบรนด์สินค้านะคะ แบรนด์หรือยี่ห้อสินค้า ภู่หลานก็คือภู่หลานนะคะ ไม่ใช่เจียวกู้หลานนะคะ เดี๋ยวบางคนไปซื้อผิดเงี้ยเห็นเอ้ยเห็นเจียวกู้หลานราคาถุงร้อยห้าสิบบาทสองร้อยบาท ขายตามตลาดนัดทั่วไป ขายในออนไลน์ทั่วไปเงี้ยคิดว่าเป็นอันเดียวกันคุณหมอยุ้ยกินของตัวนี้หนูซื้อมาร้อยห้าสิบบาทเงี้ยอ๋อเดี๋ยวขอดูสินค้าหน่อย <laughs> ไม่ใช่ของเรา มันเป็นเจียวคู่หลานทั่วไปเงี้ยก็หานิดนึงนะคะ ก็ไม่ใช่นะคะ ก็ภู่หลานก็คือภู่หลานอย่าไปจำผิดหรือว่าสับสนนะ ภู่หลานกล่องแบบนี้เท่านั้นนะคะเอ่อราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท กล่องสีเขียวสีขาวแบบนี้เท่านั้นย้ำนะคะ เท่านั้นราคาเดียวแบบนี้ แล้วแคปซูล หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ขวดแบบนี้แพ็คคู่นะคะ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ของยุ้ยยี่ห้อภู่หลานไม่มีราคาหลักร้อยนะคะ ถ้าคุณเจอหลักร้อยเนี่ยถือว่าเป็นไม่ใช่ของเรานะคะ ถือว่าเป็นของก๊อปหรือของเลียนแบบให้คิดเป็นแบบนี้ของยุ้ยเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เท่านั้นนะคะ ขอฝากด้วยนะคะ ภู่หลานก็คือภู่หลานนะคะ ไม่ใช่เจียวกู้หลานนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ชื่อมู่หลานด้วยนะคะ ภู่หลานก็สะกดแบบนี้ พอสำเภาสระอูไม่เอกหอหีบ ลอลิงสระอานอหนูภู่หลานแบบนี้นะคะไม่มีตัวสะกดตัวอื่นกล่องแบบนี้สีแบบนี้ราคาแบบนี้เท่านั้นนะคะอย่าสับสนอย่ากินผิดนะคะแล้วไม่ต้องมาถามอีกนะคะว่าภู่หลานไอ้ตัวนี้ช่วยตัวเดียวกันไหมสีนี้เดียวตัวเดียวกันเนี่ยเจอบ่อยนะคะบอกว่าเจอบ่อยก็อธิบายแบบนี้อยู่แล้วคุณชัดเจนอยู่แล้วนะคะถ้ามันไม่ใช่กล่องตามนี้คือว่าไม่ใช่ของยูยูชัดเจนอยู่แล้วคุณต้องแยกแยะสินค้าให้ออกเลือกให้เหมาะสมกับคุณนะคะถ้าคุณไม่เข้าใจคุณอยากจะกินอะไรก็แล้วแต่คุณนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่ของยุ้ยอย่ามาอย่ามาแบบว่าอุ้ยฉันกินที่นี่แล้วถูกกว่าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคะของยุ้ยราคาถึงแบบนี้เท่านี้เท่านั้นนะคะก็ตามนี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ